สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ เจ้าเตา Alocs นะคะ รุ่น CSG04 นั่นเองค่ะ เราจะมาลอง test ดูค่ะว่าเจ้าเตารุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ การใช้งานของมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ด้านใน แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีเคสนะคะ เป็นเคสถุงผ้าแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหูรูด รุ่นนี้นะคะก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆค่ะ รุ่นอื่นๆก็จะเป็นสีดำเนาะ รุ่นนี้เขาก็จะเป็นสีเงิน วัสดุก็จะทำด้วยเหล็กนะคะ ก็แข็งแรงมากๆเลยค่ะ วิธีใช้นะคะเราก็แค่กางเขาออกมาแบบนี้ค่ะ สามารถใช้ได้กับแก๊สซาลาเปานะคะ ต่อตรงได้เลย แก๊สซาลาเปาทุกยี่ห้อเลยนะคะ ก็ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แค่ตึงๆมือก็พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนวาล์วนะคะ ให้ไปทางขั้วบวก ก็จะมีเสียงแก๊สแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดที่แมกนีโตได้เลย นี่ค่ะ ตัวเปลวไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบพายุเฮอริเคนคล้ายๆกับรุ่นโปรเลยนะคะ แต่ว่าก็จะแตกต่างกันที่ความสูงแล้วก็ตัวสีของมันนั่นเองนะคะ สามารถปรับไฟแรง แล้วก็ปรับเบานะคะ เวลาปรับเบาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวเตา Alocs เนี่ย ก็เราจะมีประกันให้อยู่ 3 ปีเช่นเดิมเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถวางได้ค่ะ อันนี้เราลองวางกระทะนะคะ จะเป็นกระทะไซส์ใหญ่กว่านี้ก็สามารถวางได้นะคะ หรือจะวางเป็นกาต้มน้ำไซส์ใหญ่นะคะ 1.4 ลิตรตัวนี้นะคะ ก็วางได้นะคะ รับน้ำหนักได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะวัสดุเขาแข็งแรงนะคะ เป็นเหล็กนี่ แล้วก็ชุดหม้อนะคะ ตัวนี้สามารถทำต้มทำซุปทำซุกี้อะไรได้หมดเลย เพราะว่าฐานเขาแข็งแรงมากๆ หม้อใหญ่กว่านี้ก็วางได้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ถ้าใครพกไปก็ จะรู้สึกว่ามันประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เคยหิ้วถังแก๊สปิกนิกไปแคมป์นะคะ แล้วอยากจะลดขนาดลงนะคะ ลดขนาดเตา ลดขนาดวัสดุลงนะคะ เพื่อไม่เปลืองพื้นที่ก็แนะนำเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เตา Alocs CSG 04 นั่นเองค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Fennec Fox Outdoor ทุกสาขาเลยค่ะ